ฉลองคายอ้อฉายได้แค่สองวันได้ไปสิบสองล้านแล้วเออขนาดยังไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะวันนี้วันเสาร์นี่คนดูเยอะมากพรุ่งนี้วันอาทิตย์อีกต้องมีวันละอีกสิบล้านสิบล้านแน่ๆเลยเข้าตั้งแต่สิบเจ็ดแล้วแหละเออวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้สิบเก้าครับ
ยี่สิบแล้วมั้งสิบเก้าเหรอ
ยี่สิบสิบเก้าครับ
เออมาฉลองตอนแรกว่าจะขายแสนกว่าบาทว่าจะขายสักแสนสองเอาไปเลยคายอ้อได้กำไรแน่นอนแล้วคันนี้ไม่ต้องขายกำไรเอาแปดหมื่นเก้าพอ อ่ะ ซี อาร์ วี เอารถ turn เข้ามากำไรจากหนังแล้วรถไม่ต้องเอากำไรเลย turn เข้ามา แปดหมื่นนะ จริงๆนะคันนี้ turn เข้ามา แปดหมื่น ขาย แปดหมื่นเก้าพัน ไอ้ เก้าพัน นี่ค่าเซลล์ค่าโอนค่านั่นค่านี่ขายตัดอะเออก็ไม่เหลือแล้วนี่วงกว้าง
ครับ
รถราคาจริงๆถ้ามาเก็บงานนิดนึงไปขายสักแสนผมเห็นในเน็ตเขาขายกันแสนสองแสนสามอันนี้ก็คือขายให้ราคานี้เลย ซี อาร์ วี รถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อันนี้ขนคนได้หลายคนนะเนี่ยขนคนไปดูคายอ้อได้เยอะเลยครับเนี่ย
โอ้โหดีกว้างไหม ตัด แปดหมื่นเก้าพัน พอนะลองไป search ดูราคานี้ไม่มีได้กำไรจากหนังไม่สนใจแล้ว รถอะกำไรคันนี้ไม่เอาเลย featuring กันเต็นท์มังกรกับหนังคายอ้อ <laughs> ตอนนี้สตาร์ทติดอยู่ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพาลองขับนิดนึงก็ได้อืม นะ โอเคไหม นิ่งนิ่งอยู่นะเครื่องใช้ได้นะ
ครับ
นี่โอเคครับผมอ่ะราคา แปดหมื่นเก้าพัน ลองขับดูดิไปนั่งอ่ะว่า แปดหมื่นเก้าพัน มันขับได้ยังไงถ้าต่อไม่ต้องโทรมาเลยราคาที่ถูกแล้วไม่ต้องต่อเลยคันนี้ขายให้แบบว่าเป็นราคาพิเศษสำหรับฉลองคายอ้อเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมไม่ขาดทุนแน่นอน <laughs> อ่ะโอเคนี่นี่ขับได้ไหมนี่แอร์ถือว่าก็ไม่ไม่ฉ่ำเย็นแต่ไม่ฉ่ำแต่ช่วงล่างนิ่ม นะเร่งเครื่องเร่งดี ไปปรับสภาพหน่อยนึงถ้าใครจะไปทำขายนะปรับสภาพอีกประมาณสักหมื่นกว่าบาททำสีใหม่รอบคันหน่อยแล้วก็เก็บงานนั้นงานนี่ก็ไปขายสักแสนกว่าได้แน่นอนครับโอเคสนใจทักเข้ามาได้ที่ไหน
มังกรแฟนเพจครับแล้วก็เพจของเต็นท์มังกรทุกสาขาครับ
อืม โอเคครับสวัสดีครับ